สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาเยี่ยมพ่อรองเค้ามูลคดีนะครับ วันนี้ไม่ได้มาตัวเปล่าด้วย มีผลไม้มาฝากด้วยครับพ่อ
โอ้ โอ้โห
นี่ครับพ่อ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่
ครับ
เดี๋ยว พรุ่งนี้
ครับพ่อ
พ่อใส่บาตรทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวแบ่งใส่บาตรด้วย
อ๋อใส่บาตรแล้วอย่าลืมทานด้วยนะพ่อนะ
ไม่ลืมแต่ไม่ลืมไม่ลืมต้องทานอยู่แล้ว
ครับ นอกจากมาเยี่ยมพ่อรองแล้ว
<laughs> อืม
วันนี้เรายังมีโปรเจกต์ดีๆ
อะไร
ที่เรามาคุยกันด้วยครับ
อ๋ออ๋อ
ก็คือรายการณตอนนั้นรายการเป็นยังไงพ่อ
โอ้รายการณตอนนั้นเนี่ยมันจะมีหลากหลายเรื่องราวที่มีคนอยากรู้มากๆแต่ว่าก็ยังไม่เคยเล่าตรงไหนคือผมตั้งแต่เด็กเนี่ยมีคนอยากรู้เข้าวงการบันเทิงตั้งแต่เด็กเข้ามายังไง
อืม
มันสะดวกสบายไหมผมจะบอกเลยว่าดาราสมัยเนี้ยสบายมากแต่รุ่นผมกว่าจะก้าวมาถึงตรงนี้ได้มันลำบาก
โอ้
ลำบากยังไงต้องติดตาม
ไม่ใช่แค่เรื่อง การเข้าวงการ
ใช่
ยังมีเรื่องของน่าสนใจนะครับว่าแต่ก่อนวัยรุ่นยุค 60 70 80
เยอะแยะ โอ้เยอะแยะอยู่ตรงไหนกันยังไงกันเออ
ใช่ ทานอะไรกันนะครับ
ใช่แล้วเมื่อก่อนเนี่ย พระเอกนางเอกสมัยรุ่นพ่อเนี่ยเขาเรียกนักแสดง
ครับ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยนักข่าวเข้ามาตั้งเป็นดารา
ดารามาจากไหน
เออมาจากไหนยังไงอ่ะ
ตะกี้ทราบมาว่าพ่อเคยแสดงหนังเป็นคุณมิตรชัยบัญชาด้วย
โอ้โห อย่าเพิ่งเล่าอย่าเพิ่งเล่าเก็บไว้ก่อนโอ้โห
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมโอ้โห น่าดูมาก
ตื่นเต้นพอพูดแล้วขนลุก
เอางี้ถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องราวของพ่อรองเนี่ยเป็นยังไงนะครับว่าเข้าวงการมายังไงเข้าสู่วงการพากย์หนังมาได้ยังไง
อื ม อ่า โอ้โห
คอยติดตามนะครับรายการณตอนนั้น
ทุก ตอนนั้น
นะครับเร็วๆนี้นะครับพ่อฝากเลยครับ
ต้องติดตามชมนะครับ เพราะมีคนอยากรู้เรื่องราวผมมากมาย คือมีคนจะทำแต่ว่าผมก็ไม่อนุญาตให้เขาทำ จริงๆแล้วต้องบอกว่าการที่ก้าวมาสู่วงการบันเทิงของผมเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายเลย นักแสดงสมัยนี้อาจจะมาง่าย แต่ผมมันลำบากลำบนทั้งความผิดพลาด
อืม
ทั้งทุกอย่างหมดอ่ะมันเกิดขึ้นเยอะมากจนบางทีท้อแต่เราไม่ถอย ทำไมถึงไม่ถอย มันก็มีอีกแน่
โอ้โหอยากฟังอยากดูแล้วอย่างนั้นอดใจรอนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าได้ดูกันแน่นอนเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับว่าดูได้ทางช่องทางไหนและเวลาไหนวันนี้ก็ขอบคุณพ่อมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs> ครับ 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 ครับ